ครับพ่อผมCyCLEแล้วครับ ตอนนี้ครับเราก็อยู่กับเพลงเดิมครับคือเพลง I'm Sorry สีดา part ที่ 4 แล้วนะครับ สำหรับ part ที่4นะครับก็จะเป็นการเล่นแบบท่อนฮุกเป็น fingering style นะครับแต่ผมจะแบ่งเป็น2 part นะครับ part 4กับ part 5ครับก็เป็นท่อนฮุกนะครับจะแบ่งเป็นครึ่งครึ่งแรกกับครึ่งที่2ครับก็เป็นแบบนี้ครับ ก็เล่นได้ประมาณนี้ครับ ตอนแรกครับเราก็กดในรูปของคอร์ด C นะครับ แบบนี้นะครับ นิ้วชี้อยู่ที่สาย 2 เฟสที่ 1 นะครับ นิ้วกลางอยู่ที่สายที่ 4 เฟสที่ 2 แล้วก็นิ้วนางอยู่ที่สาย 5 เฟสที่ 3 ครับเป็นแบบนี้ครับ การดีดก็ดีดสาย 2 นะครับ นะครับเป็น ดีดสาย 2 เฟสที่ 1 นะครับ ก็ดีแล้ว แล้วก็นิ้วก้อยอยู่ที่สายที่ แล้วสายนิ้วก้อยอยู่ที่สายที่ 2 เฟส3ครับเป็นอย่างนี้ครับ อย่างนี้นะครับ แล้วต่อไปก็เป็น ก็คือนิ้วก้อยกดที่สายที่ 1 เฟสที่ 3 พร้อมกับสายที่ 5 เฟส3นะครับเป็นแบบนี้นะครับ ครับก็เป็น 3 2 แล้วก็สายเปล่าสาย 1 นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะ แบบนี้นะครับ คล้องกับเบสสายเบส C นะครับ ต่อไปจะเป็น สายเปล่าสาย 3 นะครับ แล้วก็เล่นสาย 1 เฟสที่ 5 มา 3 นะครับเป็นแบบนี้ครับ ต่อไปก็เป็น สายที่ 2 เฟส 3 มาเฟส 1 แบบ นะครับแล้วก็มา ก็เป็น 3 1 3 ก็เป็นเฟสนะครับ สาย 2 จะเป็น 3 1 3 แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็สาย 1 เปล่า แล้วก็กดลูกของ A minor ก็ดีสาย 2 กับสาย 5 พร้อมกันครับ นะครับเป็น แล้วก็ 4 3 เกานะครับ 4 3 4 3 2 นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เล่นให้ฟังช้าๆอีกรอบจะได้แบบนี้ครับ ดูตามนิ้วที่ผมเกาแล้วครับ นะครับ 3 2เราเป็น 4 3 2 4 3 นะครับเป็นแบบนี้นะครับต่อไปครับก็ดีดสายเปล่าสาย3เลยครับ ต่อไปก็จะเล่นเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนเบสครับจากเมื่อกี้สายเปล่าก็กลายเป็นสายเปล่าสาย6เฟส3ครับกดเอานิ้วโป้งกดครับเป็น นะครับเป็นแบบนี้ครับ เป็น ก็คือเล่นสาย1เฟส5เฟส3นะครับแล้วก็สาย2เฟส3เฟส1เฟส3นะครับเป็นแบบนี้ครับ เป็น นะครับแล้วก็สายเปล่าสาย1แล้วก็กลับมาสาย2เฟสที่1พร้อมกับเบส F นะครับก็คืออันนี้โป้งกดที่สายที่6เฟสที่1นะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็น ต่อไปจะเป็น ก็คือสายเปล่าสาย3แล้วก็กดที่สายที่3เฟส2แล้วก็ปล่อยนิ้วกลางออกไปสายเปล่าสาย3เหมือนเดิมครับจะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับ ต่อไปครับก็จะเป็น แล้วก็มานิ้วก้อยที่สายที่2เฟส3พร้อมกับสายเปล่าสาย6ดีดพร้อมกัน ครับเป็น แล้วก็มาเฟส1เป็นไงครับ นะครับ ก็ดีจบด้วยสายเบสสาย6ต่อไปจะเป็น ดีเหมือนเดิมครับ ต่อไปจะเป็น แล้วก็ดีดสายเปล่าสาย4พร้อมกับ สาย1เฟส1นะครับก็เป็น แล้วเป็น เอาออก อย่างเงี้ยครับแล้วก็มาเฟส3นะครับ สาย1เฟส3แล้วก็มา ก็คือมาดีดเบสสายเอานิ้วนางที่สายที่6เฟส3พร้อมกับสาย1ครับ นะครับเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็นิ้วก้อยที่สาย2เฟส3แบบนี้นะครับจะเล่นฟังช้าๆอีกรอบได้แบบนี้ครับ นี่ครับแล้วเป็น ครับก็เป็น แล้วก็สายหนึ่งแล้วก็เบส G เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็สาย2เฟสที่3ก็ประมาณนี้นะครับ ฟังดูอาจจะแบบอาจจะดูงงๆนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ เป็นพอเป็นแนวทางได้มากนะครับ เพราะว่า ผมแกะแบบไม่ตบค่อนข้างที่ยากเพราะผมค่อนข้างอยากจะสอนที่มันง่ายๆนะครับ แต่ถ้าจะใครจะประยุกต์ใช้แบบตบก็ได้ครับ แบบการแท็บก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าจะเล่นแบบตบนะครับ ก็สำหรับใครที่แบบแท็บเป็นแล้วนะครับ ก็ประยุกต์ใช้กับท่อนนี้ก็ได้นะครับ ก็สำหรับ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นนะครับ ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่ part 5ครับ บ๊ายบาย